สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับครัวกุ๊กกิ๊กอร่อย น้องคนนี้จะพาเพื่อนๆไปทำอาหารเช้าง่ายๆคือไข่กระทะค่ะ กระทะของเรานะคะจะเป็นไข่กระทะที่แปลกๆ เราจะมี แหนมกับหมูยอแล้วก็กระเทียมค่ะ เราใช้แหนมแทนกุนเชียงนะคะ เพราะว่าปกติเขาใช้กุนเชียง แล้วที่สำคัญต้องมีหมูหยองค่ะ เสร็จแล้ว ปกติกระทะเขาจะนิยมใช้แบบนี้กันนะคะ แต่ เราจะใช้อย่างนี้กันเพราะว่ามีที่จับแล้วทำได้ง่ายค่ะ
พอแล้วมา
เราจะใส่น้ำมันแค่นี้นะคะ ถ้าไม่มีน้ำมันก็ใส่เนยค่ะ ด้วยนะคะเพื่อความอร่อย มีหมูหยองด้วยค่ะ ถึงไม่มีกุนเชียงก็ต้องมีหมูหยองค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ไข่กระทะสูตรน้องคนดีค่ะ ที่สำคัญนะคะต้องมีพริกไทย น่ากิน อร่อย